อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของอุทยานแห่งชาติแหลมสน ตำบลม่วงกลวง อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง อยู่ห่างจากชายฝั่งราว 3 กิโลเมตร มีเนื้อที่ทั้งหมด 40 ไร่ พื้นที่ดังกล่าวถูกพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเมื่อ 2 ปีก่อน เนื่องจากอยู่ไม่ห่างจากเกาะพะยามมากนัก ซึ่งเกาะกำใหญ่และเกาะค้างคาวกำลังได้รับความนิยมในหมู่นักท่องเที่ยวที่ชอบดำน้ำดูปะการัง ที่ผ่านมาหน่วยงานด้านความมั่นคงและจังหวัดระนองเข้าไปสำรวจพื้นที่เกาะกำใหญ่และเกาะค้างคาวแล้วถึง 2 ครั้ง เพื่อดูความเหมาะสมว่าสามารถใช้เป็นสถานที่ควบคุมชั่วคราวชาวโรฮิงญาได้หรือไม่ ชาวบ้านอ่าวเคยตำบลม่วงกลวงส่วนใหญ่แสดงความไม่เห็นด้วย หากต้องใช้สองเกาะเป็นศูนย์ควบคุมชาวโรฮิงญา กังวลว่าจะส่งผลกระทบกับการท่องเที่ยวและรายได้ของชาวบ้าน เพราะนอกจากการทำประมงแล้ว การรับส่งนักท่องเที่ยวไปยังเกาะกำใหญ่และเกาะค้างคาว ก็สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านอีกทางหนึ่ง
ผมมองว่ามันมีผลกระทบกับการดำเนินกิจกรรมของชาวบ้านในหมู่บ้านหลาย ๆ หมู่บ้านนะเพราะว่าที่เกาะกำหรือว่าที่เกาะค้างคาวส่วนใหญ่มันจะเป็นที่หากินของชาวบ้านที่อยู่บริเวณหรือละแวกนั้น ๆ ครับ
เป็นที่ชาวบ้านพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวเกาะด้วย มันมีผลกระทบด้วย เพราะว่าถ้าพานักท่องเที่ยวไปแล้วมีเจอพวกโรฮิงญาแบบนี้นักท่องเที่ยวก็ไม่กล้ามาแล้วทีหลัง
ด้านนายอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองระบุว่าการลงพื้นที่สำรวจทั้งสองครั้งยังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะใช้เป็นศูนย์ควบคุมชั่วคราวชาวโรฮิงญาหรือไม่ เพราะพื้นที่ของเกาะส่วนใหญ่ไม่มีพื้นที่ราบ ประกอบกับไม่มีแหล่งน้ำจืดไว้อุปโภคบริโภค จึงเห็นว่าไม่เหมาะสมกับการสร้างเป็นศูนย์ควบคุมดังกล่าว
ก็มีการพูดคุยในระดับจังหวัดนะฮะแล้วก็นำเสนอข้อมูลนี้ให้กับในส่วนระดับบนนะครับ ได้รับทราบถึงความเหมาะสมนะครับ ความเป็นไปได้นะครับ ซึ่งเท่าที่ผมทราบนั้นนะครับ ก็มีการสรุปนะครับในความเป็นไปได้และความเหมาะสมนั้นแทบจะใช้ไม่ได้เลย
เช่นเดียวกับพื้นที่สาธารณะกว่า 200 ไร่ในตำบลม่วงกลวง ที่รัฐเคยจัดสรรให้ประชาชนทำการเกษตร หลังเกิดภัยพิบัติสึนามิ ซึ่ง มีกระแสข่าวว่าอาจถูกใช้เป็นสถานที่สร้างศูนย์ควบคุมชั่วคราวอีกแห่งหนึ่ง แต่คนในพื้นที่ก็ยังเห็นว่าไม่มีความเหมาะสม เนื่องจากอยู่ใกล้กับชุมชน ความแร้นแค้นในแผ่นดินเกิด และปัญหาระหว่างชาติพันธุ์